จังหวัดเพชรบุรีเร่งเดินหน้าโครงการเพชรบุรีโมเดล ซึ่งเป็นโครงการนำร่องแก้ปัญหาต่างๆของเกษตรกรของนายอลงกรณ์ พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก่อนที่จะขยายไปจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ ที่ห้องประชุมคณะเทคโนโลยีการเกษตรชั้น 2 มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี นายอลงกรณ์ พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะที่ปรึกษาคณะทำงานขับเคลื่อนโครงการตลาดกลางสินค้าเกษตรเพชรบุรีโมเดล ได้เป็นประธานประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนโครงการตลาดกลางสินค้าเกษตรเพชรบุรีโมเดลครั้งที่ 1/2565 เพื่อจัดทำโรดแมประยะ 5 ปีของคณะทำงาน โครงการตลาดกลางสินค้าเกษตรเพชรบุรีโมเดลเป็นโครงการที่นายอลงกรณ์ พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดทำขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาให้เกษตรกรโดยตั้งคณะทำงานจากส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งส่วนราชการและประชาชนมาแก้ปัญหาของเกษตรกรโดยทำเป็นโมเดลนำร่องที่จังหวัดเพชรบุรีก่อนที่จะขยายไปสู่จังหวัดต่างๆทั่วประเทศนายอลงกรณ์ พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พูดถึงโครงการเพชรบุรีโมเดล
ในการประชุมล่าสุดนะครับที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีซึ่งเป็นศูนย์ AC ของเพชรบุรีนะครับ ได้มีการอัปเดตความคืบหน้าของการทำงานในแต่ละคณะทำงาน 7 คณะด้วยกันนะครับ ซึ่งในส่วนของตลาดกลางสินค้าเกษตรเพชรบุรีโมเดลนั้น ก็เป็นความร่วมมือ ในส่วนของบริษัทเอกชนนะครับร่วมกับทางตลาดกลาง สินค้าเกษตรของเราที่หนองบ้วยและก็บ้านลาดนะครับก็อยู่ระหว่างของการขออนุมัติ แบบในการก่อสร้าง ที่ตลาดกลาง สินค้าเกษตรหนองบ้วยนะครับ ระหว่างบริษัท ฟุตวิลกับในส่วนของ สหกรณ์การเกษตรท่ายางนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็มีการ ทำความตกลงซึ่งจะเริ่มในเดือนหน้านะครับสำหรับสินค้า ประเภทเกษตรอินทรีย์ ภายใต้แนวทางเกษตรอินทรีย์เกษตรปลอดภัยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกความคืบหน้าหนึ่ง ส่วนอีก 6 คณะทำงานไม่ว่าจะเป็นคณะทำงานในเรื่องของ การพัฒนาระบบน้ำ คณะทำงานข้าวปศุสัตว์ สมุนไพรแพทย์แผนไทยนะครับเป็นต้น อยู่ระหว่างการจัดทำครับ โดยที่ใน การประชุม เดือนหน้านี้ก็จะ ให้นำเสนอโรดแมป ของการแปรรูปภาคเกษตรภายใต้เพชรบุรีโมเดลนะครับ ซึ่งจะเป็นภาพรวมภาพใหญ่ จากนั้นเนี่ยก็จะนำเสนอเข้าไปสู่การ เป็นแผนพัฒนาจังหวัดนะครับในปีนี้ ซึ่ง โรดแมปดังกล่าวเนี่ยจะมีระยะเวลา 5 ปีนะครับ ปีที่ 1 มีดัชนีชี้วัดอย่างไร แล้วก็ไปสู่ปีสุดท้าย ก็หวังว่าจะเป็นเสมือน แผนที่เดินทางสำหรับการรูปภาคเกษตรภายใต้เพชรบุรีโมเดลครับ ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำถึงปลายน้ำ ผมคิดว่าปี 2565 เนี่ยเป็นปีของการเปลี่ยนแปลง ที่เรากำลังเดินหน้าภายใต้ 5 ยุทธศาสตร์ปฏิรูปภาคเกษตรนะครับ โดยใช้ ตลาดนำการผลิต 2 คือใช้เทคโนโลยีเกษตร 4.0 เนี่ยเป็นเครื่องมือสำคัญ 3 คือมุ่งไปสู่การผลิต เกษตรปลอดภัย เกษตรมั่นคงอย่างยั่งยืนนะครับ แล้วก็เรา ได้ขับเคลื่อนโดยทำงานร่วมกันใน 4 เครื่องยนต์หลักของเพชรบุรีเรานะครับ ก็คือในส่วนของภาค เกษตรกรนะครับ 2 คือภาคเอกชน 3 คือภาควิชาการ แล้วก็ 4 ก็คือภาครัฐนะครับ 4 เครื่องยนต์เนี่ยครับคือโครงสร้างสำคัญที่เราใช้ในการขับเคลื่อนไม่ใช่ทำงาน ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำนะครับ แต่ว่าทำงานร่วมกันสุดท้ายเนี่ยก็คือการใช้ แนวทางศาสตร์พระราชาครับ ในการขับเคลื่อนทั้ง 4 5 ยุทธศาสตร์ดังกล่าวเนี่ย คือเข็มทิศนำทางและแผนที่แล้วเราจะมี action plan นะครับ ก็หวังว่า ปีนี้จะเป็นการสร้างจุดเปลี่ยนของภาคเกษตรของเราโดยเป้าหมายก็คือว่าต้องการเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรชาวเพชรบุรีไม่ว่าจะเป็นด้านพืชด้านปศุสัตว์หรือด้านประมงนะครับ แล้วก็จะสามารถสร้างต่อยอด อาชีพธุรกิจนะครับ หรือว่าการแปรรูปการลงทุน ในเรื่องเกษตรอุตสาหกรรมต่อเนื่องนะฮะและการตลาดทั้งออนไลน์ออฟไลน์ ผมคิดว่าเราพร้อมแล้วที่จะ เดินเข้าสู่พศใหม่และก้าวสู่อนาคตที่ดีกว่านะครับ มาสร้างการเปลี่ยนแปลงด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ